สวัสดีครับ กลับมาพบกันในเช้าวันพุธที่ 30 พฤศจิกายน เพื่อที่เราจะมาวิเคราะห์ทิศทาง ราคาทองคำและค่าเงินบาท ในเชิงปัจจัยทางเทคนิค เพื่อนำไปใช้ประกอบการซื้อขายทองคำและค่าเงินบาท ช่วงคืนที่ผ่านมา ราคาทองคำปรับตัวขึ้นปิดบวกขึ้นมาอยู่ที่ 1,747 ดอลลาร์ต่อออนซ์ อันนี้เป็นราคา spot price ขณะที่กองทุน SPDR ลดการถือครองทองคำจาก 908.96 ตัน ลงเหลือ 908.09 ตัน ในด้านปัจจัยทางเทคนิค จากกราฟรายวัน ราคาทองคำแกว่งตัวแคบๆและเคลื่อนตัวออกด้านข้างแบบไซด์เวย์ สัญญาณ DMI แสดงทิศทางการปรับตัวขึ้นที่ชะลอตัว ขณะที่สัญญาณ RSI เป็นลบ สัญญาณทางเทคนิคระยะสั้น ชี้ว่า ราคาทองคำอยู่ในช่วงปรับฐานเหนือแนวรับของเส้นคอที่ 1,729 เหรียญ โดยราคาทองคำมีทิศทางแกว่งตัวออกด้านข้าง ภายในกรอบ 1,722 เหรียญถึง 1,767 เหรียญ กราฟแท่งเทียนปรากฏเงาส่วนบนหรือที่เรียกว่า Upper Shadow สะท้อนถึงการเกิดแนวต้าน ในระยะสั้น ราคาทองคำมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ 1,763 เหรียญและ 1,778 เหรียญ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ 1,732 เหรียญ และ 1,716 เหรียญตามลำดับ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายทองคำในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะซื้อ Open Long ช่วงที่ราคาทองคำอ่อนตัวลงระหว่างการซื้อขาย เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 1,763 เหรียญ และตัดขาดทุนเมื่อราคาทองคำปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า 1,740 เหรียญ และแนะนำให้เปิดสถานะขาย Open Short เมื่อราคาทองคำปรับตัวเข้าหาแนวต้านที่ 1,763 เหรียญ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 1,747 เหรียญ และแนะนำให้ตัดขาดทุน เมื่อราคาทองคำปรับตัวขึ้นปิดเหนือ 1,763 เหรียญ ทิศทางของค่าเงินบาท จากกราฟรายวัน ค่าเงินบาทแกว่งตัวผันผวน มีการเปิดสูงปิดต่ำ ทำให้เกิดแท่งเทียนเป็นรูป Long Bearish Candlestick ที่มีกึ่งกลางลำตัวเป็นแนวต้าน ค่าเงินบาทมีทิศทางปรับตัวลดลงเข้าหาแนวรับของจุดต่ำเก่าที่ 35 บาท 16 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ สัญญาณ DMI แสดงทิศทางการปรับตัวลงที่ชะลอตัว ขณะที่สัญญาณ RSI กลับมาเป็นลบ สัญญาณทางเทคนิคระยะสั้น ชี้ว่าค่าเงินบาทจะแกว่งตัวออกด้านข้างภายในกรอบ 35 บาท 5 สตางค์ถึง 36 บาท 8 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ ภาวะขายมากเกิน จะกระตุ้นแรงซื้อกลับเข้าเก็งกำไร หนุนให้ค่าเงินบาทปรับตัวขึ้นทางเทคนิค แต่จะเป็นการปรับขึ้นเพื่อปรับฐาน ในระยะสั้น ค่าเงินบาทมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ 35 บาท 73 สตางค์และ 36 บาท 8 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ 35 บาท 16 สตางค์และ 34 บาท 83 สตางค์ตามลำดับ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายค่าเงินบาทในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะขาย Open Short ช่วงที่ค่าเงินบาทปรับตัวขึ้นระหว่างการซื้อขาย เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 35 บาท 16 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ และแนะนำให้ตัดขาดทุน เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวขึ้นยืนปิดเหนือ 35 บาท 62 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ และแนะนำให้เปิดสถานะซื้อ เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวลดลงเข้าหาแนวรับที่ 35 บาท 16 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 35 บาท 47 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ และแนะนำให้ตัดขาดทุน เมื่อค่าเงินบาท ปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า 35 บาท 16 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ และนี่คือ ทิศทางราคาทองคำ และค่าเงินบาท ประจำวันพุธที่ 30 พฤศจิกายน สวัสดีครับ